แซ่บคักจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปังปายสุภูสุคนมาพ้อกับข่อยอีกแล้วจ้าแม่ใหญ่สีมื้อนี้แม่ใหญ่สีได้ของดิบของดีของแซ่บของนัวมาฝากพี่ๆน้องๆกินนะจ้า พี่ผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย เราซื้อมาฝากจากเมืองมอสโกว่าซั่นพี่น้องจ้าอันได้ ตำไส้ตันจ้ะพี่น้องแล้วก็ผักแกมเฮามีผักกาดหินเด้อจ้ะพี่น้องจ้าผักกาดหินนะจ๊ะผักกาดหินใครอันที่เป็นอยู่ภาคกลางรู้จักผักกาดหินไหม บ่รู้จักกะคอมเมนต์มาสิตอบให้ฟัง ยังบ่บอกตอนนี้หรอกมีอัน ผักแพรวด้วยจ้ะพี่น้อง ผักแพรวจ้ะ พี่ผู้ใหญ่บ้านเราซื้อมาฝาก จากเมืองมอสโก เราไปเที่ยวอันม่านปล่อยให้ข่อยอยู่บ้านผู้เดียวเงาเงา มีผักกันผักกันแย่งพี่น้องผักแย่งมันก็อาจสิช้ำๆแล้วจ้าก็สิกินแบบนี้ล่ะเพราะให้หายอยาก แล้วก็สิมีอัน ผักใบบัวบกนะจ๊ะพี่น้องจ้า อ่ามื้อนี้มีสีมาได้ลูกอันอันพิงนะจ๊ะสีชมพูจ้ะสีชมพู แล้วก็มีหั่นเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดเอาพี่น้องจ้ามาแซ่บๆเด้อว่าน้ำกันเลยจ้ะอย่าเว้าหลายอย่าห่าง บ่ได้ออกมือเจ้าหลายคลิปคอยละคิดฮอดมือเจ้าจ้ะ แซ่บจ้ะจ้ะพี่น้อง ผักแพรวจ้ะ ผักกาดหิน แซ่บคักจ้ะ อืม เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดกรอบพี่น้องจ๋า แก้เผ็ด ปากเปลี่ยน พี่น้อง ปากมันจะสีเปลี่ยนจ้ะ ทักทายสวัสดีอันสุภูสุขคนเด้อจ้าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งกัมพูชาฝั่งเวียดนามจ้ะ เริ่มจะพี่น้อง โอ้แต่หิวอยู่ อืม อืม ใช่ ผักแพรวจ้ะ สมใจอยาก ผักขะแยง มีหอดใบบัวบกจะเป็นอย่างจ้ะ ซื้อมาจาก พยาบาลแล้วซื้อมาจากตลาดเวียดนาม ที่เมืองมอสโกจ้ะ พยาบาลว่าแล้วว่า เราถ่ายคลิป การท่องเที่ยวมาให้ พี่น้องเบิ่งอยู่เด้ เราไปตลาดเวียดนาม แล้วก็คลิปเที่ยวในเมืองมอสโกที่เราอันที่เราไปสี่มือสี่สี่ห้ามือนะจ๊ะ เรากำลังรวบรวมตัดคลิปอยู่จ้ะพี่น้องจ๊ะ เดี๋ยวสีลงให้เบิ่งนะจ๊ะ ว่าอยากเบิ่งกับสีลงให้เบิ่งจ้ะ อืม แซ่บ กินน้ำยาจีจ้า อยู่มอสโคหลายหลายจ้ะพี่น้องของกินปัญญาบ้านบ้า สะอ่อน นี่จ้ะ อืม บักกะแยงซ้ำเบิด สู้สิมาหอด อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง ตำไส้ตันใส่น้ำปลาร้านัวๆจ้ะ ต้มเครื่องชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ้า มันจะสีกระเถาแล้วจ้ะแขวก็บ่ค่อยดีปานใดเด้อ เลือดเลือดเลือดเตะเขาโกเอาจ้ะ กราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะเหลือน้อยเดียวจ้ะพี่น้องจ้ะ แม่สี งำจนอัน ข้างกระต่าย กำเจ็บไปแล้วจ้ะ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียหรือว่าพี่สีน้ำเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ ฝากพี่พี่น้องๆไปเบิ่งแย่งแฟนเพจน้ำเด้อจ้า ชื่อเหมือนกันจ้าผู้ใหญ่บ้านรัสเซียนะจ้าเด้อแฟนเพจ Facebook กับขอขอบคุณหลายๆจ้าที่ที่ติดตามรับชมจนฮอดวินาทีนี้นะจ้า อืม เดี๋ยวสิลงคลิปอันไอตลาดเวียดนามในมอสโกแล้วก็ ลงลงเที่ยวสถานที่ต่างๆที่เข้าไปให้เบิ่งได้พี่น้องแล้วถามเบิ่งในนะจ้า เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งจ้ะ พี่ปัญญาเล่ากำลังตัดให้อยู่จ้ะ มื้อนี้ไปแล้วนะจ้า สวัสดีจ้า